สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกัน สบายๆนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวัน วันที่สองของการ เปิดภาคเรียนแบบเต็มรูปแบบเนาะของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คุณหนานก็ ไม่มีอะไรมากนะครับที่มาทำคลิปวันนี้ก็เพราะว่า อย่างน้อยไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ เพื่อนๆนะครับ ไม่ถือว่าเป็นการทำคลิปนะครับ ถือว่าเป็นการ มานั่งพูดคุยกันนะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆของ ทุกวันนี้ชีวิตมันเป็นยังไงบ้าง ก็มีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ ที่คุณหนานจะมาคุยนะครับ อันดับแรกนะครับ คุณหนานขอคุยเรื่องของ ชื่อช่องคุณหนานก่อนนะครับ เพราะว่ามี เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ในคอมเมนต์ของช่องนะครับ ก็จะถามคุณหนานว่า คำว่าครูหนานจ๊ะว๊ะคืออะไรนะครับ แล้วก็คุณหนานก็ไม่ได้อธิบาย เลยนะครับว่าคำว่าจ๊ะว๊ะเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันมาจากไหนแล้วทำไมครูหนานถึงตั้งชื่อช่องว่าครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ วันนี้ก็จะมาจะชี้แจงให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ฟังว่าคำว่าจ๊ะว๊ะคืออะไรนะครับ มันเป็นเรื่องของภาษานะครับ ภาษาท้องถิ่นนะครับ ก็คือคำว่าจ๊ะว๊ะเนี่ยมันเป็นภาษาของคนอำเภอลี้นะครับ หรือว่าคนลี้นะครับ ภาษาของคนในอำเภอลี้บ้านคุณหนานเนี่ย เขาจะไม่พูดยาวนะครับ เขาจะพูดสั้นๆคล้ายๆกับภาษาของคนดอยเต่านะครับ ก็จะเป็นภาษาแบบ พูดยาวๆ พูดเนิบๆจะไม่พูดแบบคำยองหรือว่าคำเมือง คำล้านนาที่เขาใช้กันหลายๆจังหวัดนะครับ แม้แต่ภาษาล้านนาในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับ อย่างลำพูนเชียงใหม่พวกเนี้ย ภาษาถิ่นแตกต่างกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเป็นภาษาท้องถิ่นเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น แล้วก็เป็นมนต์เสน่ห์ของภาษาแต่ละท้องถิ่นนะครับ อย่างภาษาของคนดอยเต่านะครับ อาหังจะดอยอย่างพวกนี้นะครับ เขาก็จะมาล้อกันแต่มันเป็นภาษาที่น่ารักนะครับ คุณอ่านว่าเหมือนกันภาษาของคนลี้นะครับ หรือว่าคนลี้น่ะจะเรียกตัวเองว่าคนลี้ คนลี้เจ้าวะ เจ้าวะแปลว่าใช่ไหม ถ้าเป็นกำเมืองก็ว่าแม่นกอ เจ้าวะแปลว่าแม่นกอ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือใช่ไหม เป็นคนลี้ใช่ไหม เป็นคนลี้เจ้าวะ นะครับ มันเป็นภาษาของคนลี้มันเป็นความน่ารักของแต่ละท้องถิ่นแต่ละภาษานะครับ เขาบอกว่าคนลี้เนี่ยจะบอกว่า คนลี้ ไปซื้อฮะ ปะหมาวะ โดดขึ้นหัว เห็นก็ครับ เห็นไหมครับ ภาษาของคนลี้นะมันจะห้วนๆสั้นๆนะครับ หมายถึงคนลี้ไปซื้อปลาร้าไปเจอหมาบ้า เลยโดดขึ้นรั้ว คนลี้ไปซื้อฮะ ปะหมาเวาะ โดดขึ้นหัว เห็นหรือยังครับ หรือว่ามันจะมีคนแซวว่า อ่ามันจะมีรถโดยสารสายลี้ลำพูนนะครับ เวลาคนลี้เนี่ย อ่า จะกลับบ้านนะครับ ก็จะถามรถเมล์หรือว่ารถโดยสารที่ไปทางลี้เนี่ย ก็จะมีคนล้อว่ารถคันนี้ไปลี้เจ้าวะ นะรถคันนี้ไปลี้ใช่ไหม นี่คือภาษาของคนลี้ครับ มันจะห้วนๆนะครับ อ่าเหมือนกันเหมือนกับภาษาของ คนในล้านนาหลายๆจังหวัดก็ไม่เหมือนกันนะครับ เช่น คำว่าน้องนะครับ อย่างคนลี้ก็น้องนะครับ อีน้องเนี่ยคำว่าอีนี่คุณหนานเคยไปใช้ตอนไปอยู่เชียงรายนะครับ อีน้องนี่คำว่าอีนี่ไม่ได้เลยนะครับ แต่คนลี้จะฮ้องว่าอีน้อง อีน้องนี่งามแต่เนี่ยนะครับ แต่คน อ่าจังหวัดอื่นเขาจะฮ้องแต่น้องเชียงรายก็จะน้อง ตังน่านตังแป้ก็น้องลำปางก็น้อง แต่คนเชียงใหม่คนลำพูนจะบอกว่าน้องเห็นไหมครับ เหมือนตอนคุณหนานไปอยู่ที่ ไปบรรจุที่เชียงราย สามปีกว่านะครับ หลายๆคำพูดเพื่อนยังเอามาเซลกันเลย นะครับ อยู่ในวงนั่งดริงกัน เช่น คุณหนานจะบอกว่า handy drive handy drive ก็คือแฟลชไดรฟ์ครับ เพื่อนในเชียงรายเซลเลย เอา handy drive มาให้คุณหนานหน่อย นะครับ นี่คือภาษานะครับ มันเป็นความน่ารักของภาษา นะครับ ก็ ไม่เป็นไงครับอ่าก็มาอธิบายให้ฟังว่า คำว่าครูหนานจ๊ะวะมาจากไหนนะครับ วันนี้หวังว่าถ้าท่านได้ชมก็จะรู้แล้วนะครับ ว่าคำว่าช่องครูหนานจ๊ะวะคืออะไรนะครับจ๊ะวะมันเป็นสำเนียงของคนลี้ครูหนานเลยเอามาตั้งเป็นชื่อช่องว่าช่องครูหนานจ๊ะวะ นะครับ อ่าแล้วก็ อ่ามันเป็น ความน่ารักนะครับของภาษาท้องถิ่น แต่ละท้องถิ่นก็จะไม่เหมือนกันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ต้องรักษาไว้นะครับคุณหนานไม่เคยอายเลยนะ ว่าจะใช้คำพูดแบบคนลี้นะครับ คนลี้ ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องน่าอาย ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ อย่างคนคนลี้เวลาเขาเรียกพระนะครับ เรียกตู้เจ้านี่นะไปถามว่าพี่ตุ๊ แต่คนในเมืองลำพูนหรือว่าในเชียงใหม่จะเรียกว่าตุ๊ปี้ ตุ๊ปี้ แต่คนลี้เรียกว่าพี่ตุ๊ เนี่ยมันจะสลับกันนะครับ นี่คือภาษาของคนลี้ความน่ารักของภาษาครับ เพราะฉะนั้นก็ ชีวิตก็ดำเนินไปครับ ไม่ต้องอะไรมาก มีอะไรอะไรมีความสุขทำไปเลยครับ อันไหนมี อ่าคิดว่าทำแล้วสบายใจท่านทำไปเลยครับ อย่างครูหนานเคยบอกหลาย ๆ ครั้งว่า ผมจะไม่ใช้ชีวิตตามคำพูดของผู้อื่น แล้วคนอื่นไม่ต้องเอาความคิดของท่านมาตัดสินผมนะครับ เพราะฉะนั้นครูหนานก็มาทำคลิปเล็กๆน้อยๆให้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นการคุยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปสอนหนังสือก่อนนะครับ วันนี้ว่างหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแวบไปสอนนะครับ วันนี้มีสอนอยู่ห้าคาบนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเจอกันในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ